เหตุใดไวรัสโควิด-19 ถึงส่งผลอันตรายทำให้เสียชีวิตได้ เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของโรคได้รับเชื้อไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอด ทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายลุกลามมากและรวดเร็วขึ้น กลุ่มที่เสี่ยงต่อการติด COVID-19 คือเด็กเล็ก อาจไม่พบอาการรุนแรงเท่าผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน ปอดเรื้อรัง คนที่เป็นภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือกินยากดภูมิต้านทานโรคไว้ คนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรืออ้วนมาก ผู้ที่ต้องทำงานหรือรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างใกล้ชิด ผู้ที่ทำอาชีพที่ต้องพบปะชาวต่างชาติเช่น คนขับแท็กซี่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ลูกเรือสายการบินต่างๆ อาการหลักๆ คือการผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ มีไข้สูงมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หอบเหนื่อย โดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่ในบ้าน ไม่ควรออกไปไหน 14-27 วัน ในช่วงเชื้อฟักตัว หากรู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยง สามารถขอตรวจโรคกับทางโรงพยาบาลได้ หรือสอบถามเพิ่มเติมที่กรมควบคุมโรค 1422
วชิรพยาบาลเพื่อประโยชน์สาธารณะและสุขภาพประชาชน